ก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Dark นะ และนี่คือเกมที่ผมจะทำเพื่ออำลา MONALIZA นะที่ออกจาก EVOS ไปแล้วหลายคนก็ได้รู้นะว่าว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว EVOS ก็ได้ประกาศแล้วนะว่าเออ MONALIZA ได้ออกจากทีมไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะพาย้อนมาดูเกมตำนานของ MONALIZA นะตอนที่เขาอยู่ทีมเดบิวต์สมัยแรกๆนะแล้วก็ในเกมนี้นะเป็นสมัยที่เขาอยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟด้วยนะแล้วก็เขาเจอกับทีมของกิตงายก็คือ Alpha Red นะเดี๋ยวเรามาดูว่านะมันจะสนุกแค่ไหนในเกมนี้นะก็ซึ่งเกมที่เราจะพามาดูจะเป็นเกมนี้แทนนะทุกคนนะเพราะว่าในเกมเมื่อกี้คือมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะก็เป็นอ่าแมตช์เดียวกันนั่นแหละนะทุกคนนะแต่นี่คือในเกมที่สามเป็นเกมตัดสินเลยก็คือเราไม่อยากเอาเกมที่สองมาให้ดูนะเพราะว่าพวกเขาเสมอกันแล้ว หนึ่งหนึ่ง นะก็คือมันอ่าแข่งกันได้บวก best of three ก็คือชนะสามอ่าชนะสองในสามมันจะเป็นฝ่ายชนะตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็นว่าสกอร์ของพวกเขาอยู่ หนึ่งหนึ่ง หรือคือนี่คือเกมตัดสินนะซึ่งพูดตามตรงว่าทีมของ MONALIZA เนี่ยนะก็คือเป็น Glorious หมดเลยนะก็คือมี MONALIZA มีอ่าสกายมีมอนนะดิวี่เอ้ยดิวี่นะแล้วก็มีดิวรีเพแล้วก็มีโอคิมิโอนะเป็น Glorious หมดเลยแล้วก็ที่สำคัญ MONALIZA เล่นซิลเป็น Glorious อันดับหนึ่งนะในตอนที่เขาแข่งในตอนนี้ด้วยนะ
เกมนี้เนี่ยอัลฟาเรสเองจะ
ก็มาดูว่าจะออกมาเป็นไงโอ้โหจังหวะนี้ invade ป่าเลยว่ะ
ปิดเกมได้ได้หรือเปล่าจะ
ส่วนทีมกิจงายก็ line up จะประกอบไปด้วยไวท์ชาโดกิจงายเต่าแล้วก็เดอะลาสโฮปนะชื่อว่าทีมอัลฟาเลด
ยังแรงเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่าแต่ว่า เดบิวต์เองเนี่ยนำไปเกมหนึ่งซึ่งแบบ ชนะแบบขาดกระจุยเลยนะ นะครับต้องยอมรับว่าเกมแรก
โอ้โหมาตัดเลดได้ด้วยนะสำหรับทีมเดบิวต์นะ
มาก เราไปดู
คือโมนาลิซานี่ก็เป็น line up ชุดแรกๆนะของทีมเดบิวต์นะแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ออกจาก
เวท
EVOS ไปแล้วนะ
เรา นายครับแลกกันไปครับ
แต่คือหลายคนอาจไม่รู้นะว่าแต่ก่อน EVOS อ่ะมันคือ EVOS Debut นะแต่เพิ่งจะมาเปลี่ยนน่าจะมาเปลี่ยนเมื่อซีซั่นที่แล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดเปลี่ยนเป็น EVOS ทีเอช
ป่าตั้งกันซะเยอะสำหรับหลายๆทีม เองก็ไปไปอินเวสก็กลับมาที่ blue buff ของตัวเองครับที่เองก็คอย
นะจาก EVOS Debut เป็น EVOS ที เอช อ่ะ
รับหน้า
ส่วนทีม EVOS Debut ก็ยังมีอยู่นะยังมีทีมเล็กอยู่เป็น
รอป้องกัน
EVOS Debut แต่ปัจจุบันนี้
buff
MONALIZA ก็ไม่ได้อยู่ในทีมแล้วเราก็เลยแบบเอามาย้อนให้ดูนะว่าเออเนี่ยนะตำนานโมนาลิซานั้นโหดแค่ไหนนะสมัยที่เขาแข่งแรกๆอ่าใน
สามสิบวิเนี่ยก็ถึงจะมี fight ในช่วงมังกรเล็กนะ ซึ่งมังกรเล็กก็ไม่ค่อยกระทบกันเท่าไหร่นะ
แมตช์นี้นะตั้งแต่สมัยปีสองพันสิบเจ็ดอ่ะหรือคือสามปีที่แล้วนะ
ก็ยังดีอยู่นะโดยโดยรวมก็ก็ยังดีอยู่เพราะได้ได้เรื่องของ
ช่วงนั้นโมนาลิซาก็ฮอตพอตัวเลยแล้วก็ MONALIZA นี่ไม่เคยถูกดีเอ็นเอขยี้นะเพราะฉะนั้น
เป็นแบบ ก็เป็นตัว
เอฟ ซี โมนาลิซาไม่ต้องมาแบบเออว่าเออเนี่ยนะเคยขยี้เขาหรือเปล่าเนี่ยเลยมาทำคลิปแบบอำลาเขาไม่เคยนะ
late game
แล้วก็เป็น jungle ที่นับถืออีกคนนึงเลยสำหรับโมนาลิซา
ห้าวินะ สนามมวยจะเปิดหรือเปล่านะสำหรับ
หน้าตาก็ดีด้วยนะ
ตรงนี้แต่อ้าวแล้วเสีย ไหวครับเดินเปิดก่อนนะครับทุบเข้าไปโอมาแต่ว่ายังกด
โอ้จังหวะนี้เข้ามาเปิดไว้ แต่ก็อย่างที่รู้แหละนะเป็นแท้งก็ไม่มีใครอยากเข้าหรอก
ได้ครับ ถ้า
ช้าง
เลเวลสี่แต่ไม่ ไม่ชัวร์ ถ้าเลเวลสี่น่าจะอัพอยู่
เออว่ะโมนาลิซาลืมอัพ ulti วะเนี่ย
น่าจะมีโหลดเหมือนกันนะ
what the fuck
แต่ ที่เขาคือเขาไม่เลือกผมว่าน่าจะมี
ทำไมไม่มีจุดเขียวๆอ่ะน่าลืมอัพ ulti หรือเปล่าวะโมนาลิซาเรา
นะ นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่า
ไม่เป็นไรนะเราต้องรอดูกันที่เขาไม่ ulti เมื่อกี้บางทีอาจจะเพราะว่าเขาลืมอัพก็ได้นะ
แล้ว เปิดรีเพย์รีเพย์กดเอดูเลสก่อนนะเอาต้องหนีไปก่อนแล้วอัลฟาเลครับเดต้องถอยเพราะเขามาถึงห้าคนแล้วเต่าบอกแล้วเลือกเขาก่อนโดนปาดเรียบร้อยครับ
โอเคสมัยก่อนมีแอนดูแลนด้วยนะโอ้โห ในวันนี้เดบิวต์ไล่กันอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาบวกกันเนี่ยเขาบวกกันห้าคนอย่างเงี้ยมันสนุกมากเลยนะเว้ยเนี่ย
โอ้โหแม้ว่าจะโดดจะแรงแต่หยุดความแรงของเดบิวต์ไม่ได้จริงๆครับและเปิดเอพิโซดากอนทันทีครับเอาโมนาลิซาครับไปนะฮะ
โอ้โหอย่างมันอ่ะ
ชัดแล้วผมว่าชัดแล้วชัดชัดแล้วโมนาลิซาชัดแล้วปกติเนี่ยมันจะมีเขียวมันต้องมาแล้ว
โอ้โหสนุกมาก โมนาลิซาลืมอัพ ulti นะทุกคนนะ
มันต้องมาแล้วเดี๋ยวมันมาแล้ว
นี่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 ดูนะ น่าเพิ่งมี ulti หรือเปล่า
มาไหม มาไหม หรือว่ามันใช้ไปแล้ว
น่าน่ายังไม่กดอัพอ่ะ เอ้าเดี๋ยวนะเกม bug หรือเปล่าวะเนี่ย
เพราะว่าเราไม่เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวใช้กับคีป่าหรือใช้กับด้านบนไปตั้งแต่ก่อนที่จะ เจอ
What the fuck
ชักนาแล้วเหรอ นะครับเพราะว่า เอายังไงครับชาโดครับบอกว่าอย่าเพิ่งสนใจครับตีทุบข้างภาคเราก่อนนะ
เดี๋ยวนะทำไมไม่มีจุดเขียววะเกม bug หรือเปล่าเนี่ย
มาสนใจแล้วหน่อยเออเขาตีกันอยู่นะครับโอ้โหนะครับแต่ ไม่ขึ้นมาอีกนะ cooldown ค่อนข้างนานนะสำหรับจริงๆ cooldown มันก็นานแล้วแหละสำหรับทอร์นาโดนะครับแต่เมื่อกี้เห็นตอนแรกนึกว่าเอ๊ะน่าจะโดดเข้าใส่ไว้หรือเปล่าแต่ไม่เห็นมี ulti ก็เลยงงว่าไปใช้ตอนไหนวะ
โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่มีจุดเขียววะหรือว่าเกมบั๊กวะ
เราได้สงสัยในสิ่งที่เราร้องโอเคฮะงั้นลุยกันต่อดีกว่า
นะ
มีโอกาสที่เป็นเกมบั๊กได้เหมือนกันเนาะ
นะครับ
เพราะว่าแบบไม่มีจุดเขียวเลย
ไปครับ
วีครับวิ่งผ่านไปผ่านมาครับไม่มีใครมากลางเลยหรือ
จะบอกว่าไม่อัพ ulti ก็ไม่น่าใช่นะ เวลหกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวลาดโฮปมาหนึ่งทีครับ
นี่ไง นี่ไงเคาะไว้ให้เคาะไว้ให้
โอเคเราก็ดูกันต่อไปนะ อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่โมนาลิซานะเพราะว่าเป็นคลิปอำลาโมนาลิซาอย่าไปโฟกัส
กินง่ายครับไล่ไอริเฉยเลยฮะ
โอ้ไปไล่
คนอื่นนะ กิตงายนาคออย่างนี้ก็ไม่ต้องไปโฟกัสนะ
แล้ว
ถ้าใครอยากได้คลิปแบบกิตงายสมัยตำนานระดับหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอามาลงให้ดูนะ
ที่มาเคาะ กายโดนหรือเปล่าดักสามครับอัลฟาเลนดักตามฮะ
เพราะหลายคนน่าจะแบบไม่ทันกิตงายแข่งอ่ะเออเพราะว่าแบบหลายคนสงสัยไงมาเล่น
เข้าไป ไอริไม่อยู่ครับแต่
ROV แบบเนี้ยเอ้ยกิตงายคือใครวะเขาแบบเคยมีผลงานอะไรยังไง
งายกับเอ็กซ์เหมือนเด็กว่าติ ไม่โดนสตันไม่โดนซีซีอยู่แล้วนะครับมัน
เดี๋ยวเราเอามาให้ดู ติดตามไว้เลย เพราะเราก็ชอบดูแบบแข่งเก่าๆเหมือนกันนะมันสนุกอ่ะมันให้อารมณ์แบบคลาสสิก
ไม่แบบเยอะ
โอ้โหแบงค์สกายเกือบตายเดวี่หนีก่อนมาก่อนเดฟบอกบอกบอกว่าไม่ให้เหลือชาโดพยายามแทงแต่มีคนจ่ายฮื้อก่อนเอามาปานปานปานแต่ยืนไม่ไหวเรียบร้อยครับโดนทันที่ถูกกินไงแล้วไปแล้วโจ๊กเกอร์ตามเข้าไปโอ้โหสวยงามมากครับแต่ช็อปเข้ามาของคีมี่ครับเล็งชาโดก่อนครับชาโดครับ
ดี โอ้ยวันนี้ดิววี่โดนหนักมากโอ้โหเดฟฟอร์มโบเข้ามาเลยสำหรับชาโด ยังไงเอ่ย ทำไมไม่มีทอร์นาโด ปั๊บปั๊บ ปั๊บ เฮ้ยทอร์นาโดเข้าแล้วโอ้โหจังหวะนี้ชาโดเจ็บมากโอ้โหกิจงายเข้ามายกถึงจังหวะนี้ไงทอร์นาโดมาแล้ว
เพื่อนจะมาช่วยก่อนครับสุดท้ายโดนทอร์นาโดตามไปครับจะหนีรอดหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยวิ่งชิงเก็บไปได้ครับ
มาแล้วโอ้โห โมนาลิซาไล่กิจงายอย่างโหดเลยว่ะ
โอ้โหโมนาลิซ่าครับ ตามสุดๆจริงๆอ้าวยังไงเดี๋ยวลาดโฮหลุดเดี่ยวหรือเปล่าครับ
เอาเรื่องจัดว่ะโมนาลิซาเรา
เอาเอ้ยมาซ่า
อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้เจอเต๋าเจอเต๋าแทงน่าจะไม่รอดหรือเปล่าจังหวะนี้อืม
สวยโอ้โหโดนแทงยังอยู่ไม่ โดนปาดดาบไปก่อนครับ
โอ้เรียบร้อยครับโดนเก็บไปกลายเป็น
คือจริงๆซิลนี่เป็นตัว main ผมด้วยนะสมัยก่อนเล่นบ่อยมากเลยตั้งแต่สมัยตีเป็นแบบเปอร์เซ็นต์เลือดอะที่แบบ
โดนฆ่าไปครับโมริซ่าเมื่อกี้นี่ คือแล้วคือเขาอัพนะแต่ว่า จุดเขียวมันไม่ขึ้นนะไม่แน่ใจว่า
ไอ้ skill อ่า stack passive อะเออเราเก็บครบสามครั้งแล้วเราเข้าไปตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดสมัยก่อนนี่แทงนี่ยืนไม่ได้นะ
เป็นเพราะ อะไรนะคือ อาจจะบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า จุดเขียวไม่ขึ้น
ถ้าคนที่เล่นเป็นนี่เล่น stack ได้รัวๆแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้แทงแป๊บเดียวตายอะตีโคตรแรงเลย
เอาเป็นว่าเขาอัพแล้วกัน เราได้เออ นะ
โอ้โหนี้ชาโดโดนหนักมาก
นั่นสิแต่ว่าเมื่อกี้เขาก็ทอร์นาโดใส่ชาวบ้านอยู่นะ
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
เอ๊ะงงแล้วเนี่ย
อ่าขึ้นแล้วจุดเขียวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เพิ่งอัพเหรออะไรยังไงงงเฮ้ยเอาเป็นว่าช่างมันกัน
ไม่ไม่เขาไม่ได้เพิ่งอัพมันน่าจะบั๊กละมั้งตอนแรกอะ
นะ
มาดักครับ
เพราะเห็นเขาโทโรโดใส่กิจงายอยู่
โอ้รีเพย์นี่แทบจะไม่โดน
ไฟเมื่อกี้ ตอนนี้สกอร์ที่สามต่อสาม
กันเลยฮะเป็นเดวี่เนี่ยมาซวยตลอดครับ
การเงินพอๆกันเลยห่างกันประมาณสี่ร้อยห้าร้อย
ขอเอ่ยทีไหวมาโดน งัดขึ้นไปเหมือนกัน
เรียกว่าตอนนี้ทั้งคู่นี่สูสีกันมากครับสกอร์สามต่อสามแล้วการเงินนี่ต่างกันนิดเดียวฮะ
คือเกมนี้นี่เกมตึงฮะบอกเลยครับเพราะว่าเกมตัดสินแล้วครับ นะสำหรับทั้งสองทีมอัลฟาเรสเองก็นะแฟนๆ
แข่งกันในระบบ best of three นะหรือคือสองในสาม
เชียร์เยอะอยู่นะครับส่วนเดบิวต์เองนี่ก็ถือว่ามีแฟนๆที่ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับก็ต้องดูว่าเอาใจเชียร์เอาใจช่วยแหละครับสำหรับทั้งสองทีมว่า
นี่คือสมัยเดบิวต์แรกๆเลยเนี่ยสมัยแบบรีเพย์
ใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้นะครับถือว่าเล่นได้ดีทั้งคู่เลยนะนะครับเพราะว่า คือเสมอกันหนึ่งหนึ่งอ่ะนะก็ มันก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
เอาคีมี่ครับเจอไว้ครับไว้ครับพยายามจะยืนในหญ้าแต่เหมือนจะแหลมออกมานอกหญ้าพอดีครับเปิดแอพิโซดากอนทันทีครับจะเข้าหรือเปล่าครับสี่ต่อห้าครับเลือกที่จะไม่เข้าครับ โอ้โห ว่านี่ครับเป็นเต่าแล้วจ้าโอ้โหแต่ละโฮปโดนแล้วฟิกเกอร์ออกมาก่อนครับแล้ว MONALIZA ครับอุ้ยจริงๆเข้ามากดโทนาโดของของทีวีเข้ามาโอ้โหโดนสามตัวเต็มๆแล้วเต่าเพื่อนเอ้ยหนีไปเถอะอย่ายื้อเลยเพื่อน
โอ้จังหวะนี้เดอะลาสโฮปโดนหนักมากโอ้ flicker ออกมามี ulti อยู่นะ อุ้ย MONALIZA เจ็บมาก ulti หมุนไปกระโดดออกมาได้เปล่าโอ้ MONALIZA เจ็บมากโอ้กิตงายก็เจ็บอยู่ดิโอ้โหเนี่ย คือสมัยก่อน fight มันแบบนี้เว้ยมันสนุกดูดิแบบ
โอ้ โหครับโอ้โห
เอ้ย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 ตามต่อโอ้ย
ซัดกันตุ้มตามตุ้มตามดูดิ
เดี๋ยวโฮปจรวดแต่ว่า
สมัยก่อนมัน fight กันสนุกมากเลยนะ
โอมานี่เดินจรวดที่ใช้ได้เลย
ไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้แบบย่อยๆแยะๆนะ
แนบหน้าเลยครับแล้วถ้าเมื่อกี้นี่ไม่มีจรวดนี่เข้าไปกิจงายโป๊นะฮะวาร์ปอยู่เมื่อกี้
สมัยก่อนนี่แบบโอ้โหเอาหน้าแบบประจันบานกันอ่ะเออหมัดต่อหมัดเอาจังหวะนี้เดอะลาสโฮปเดอะลาสโฮปห่วงป้อมอืมรอเลี้ยวเข้ามาจ่าย skill รอเลี้ยวเป็น damage เวทนะรีเพนน่าจะได้เดอะลาสโฮปแบบจังหวะนี้โอเค
เอาไงเดี๋ยวโฮปอยู่คนเดียวแต่ระเบิดครับรีเพย์ครับฮิวครับฮิวไล่เข้าไปเดี๋ยวเราไปไหนเอ้า
ได้อยู่แล้วนะ
เสียชีวิตอีกแล้ว
เพราะว่าโจ๊กเกอร์มันแพ้
คือ
damage เวทโดยเฉพาะซิลเนี่ย
นี่ทีนี่ฮิวให้เลยครับแล้วเอา
draft มาเพื่อใส่โจ๊กเกอร์โดยเฉพาะเลยนะ
move speed ด้วยครับแล้วก็ฮิวเด้งขึ้นมานิดหน่อยครับไล่ตามแต่ละทบ
อ่าทีมเดบิวต์ไม่มี carry ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า meta สมัยก่อนไม่เหมือน meta สมัยนี้
กัน อ่าเมจิกไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วรีเพย์เป็นตัวใช้เวทนะฮะ
อย่าแนะนำว่าอย่าเอาไปเล่นตามนะ
โอ้ลาสโฮปยืนอยู่ในป้อมเรียกได้ว่ามั่นใจไปหน่อยเลยโดนเก็บไปจนได้ครับ
เพราะว่ามันหลายปีแล้วนะแบบเผื่อบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไปดูคลิปช่องดาร์กมาโอ้โห pro player เขาเล่นกันแบบนี้นะเอาไปเล่นตามไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องตาม
ลืมหรือเปล่าว่า
meta ให้ทัน
สกอร์ขึ้นนำครับสำหรับเดบิวต์ตอนนี้แต่ว่าการเงินนี้ก็นำไปไม่ได้มากเท่าไหร่ครับแต่ว่าได้
โอ้โหการเงินสามพันไม่มากหรอมากนะสามพันนาทีที่เจ็ดนี่ถือว่าเยอะนะเดบิวต์ได้เปรียบหนักมากอะจาก
ตัวแล้วนะแล้วพร้อมกับ ป้อมด้านล่างเนี่ยก็
fight ข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
เรียกว่า ได้ไปแล้วเช่นเดียวกันนะ
อันนี้คือรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะ
ครับอัลฟาเลสเนี่ยต้องพยายามรัดกุมกว่านี้ครับ มังกรก็เสียจะเสียฮีโร่อีกครับ
ใช่ครับคือเสียมากกว่าครับแล้วเมื่อกี้ตอนที่ไฟกันหน้ามังกรอ้าวแล้วตอนนี้คิมี่
โอ้จังหวะนี้ช็อกออก
แค่ช็อก
ยังสวย
เออผมเห็นเขายืนติดกันก็นึกว่าเป็นทีมเดียวกัน
มองไม่เห็นหลอดเลือด
skin นี้สวยมากของมาหลอดสมัยก่อน คือภาพสมัยก่อนเอาจริงมันไม่สวยสู้สมัยนี้หรอกแต่คือมันให้อารมณ์แบบ
ตอนไฟตอนแรกเดอะชาโดไม่ได้มานะครับคือยืนใช่ด้านบนก็เลย มังกรไปฟรีๆนะครับสำหรับ
ยังไงอะ เก่าๆดีอะอารมณ์แบบ MOBA เก่าๆสนุกดีเนาะแล้วก็มองแล้วก็ลื่นตาด้วย
อ่าทางอัลฟาเลสนะครับ
สมัยนี้นี่อะไรก็ไม่รู้นะบางทีมองก็งงๆนะ
ป้อมไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่เหลือป้อมกลางเนี่ยได้เต็มๆอยู่เลยนะ
ใช่ครับดันต่อได้ครับ เข้ามาซ้อนง่ายเลยครับตรงกลางกิจงานก็อาจจะมาจากในป่าด้านบนก็ไม่รู้ด้วยนะครับ
สมัยก่อนอย่างหนึ่งเลยที่เขาไม่ค่อยทำก็คือไม่ค่อยเปิด item เนาะ
เฮ้ย
Dark Slayer เฉย
สมัยนี้
เฮ้ย
เลยฮะ
อุ้ยเอา Dark Slayer หรือเปล่าจังหวะนี้
เฮ้ยเอาจริงดิ
นาทีที่แปด
โอ้ไม่รู้
อุ้ย
หลอย Dark Slayer
อัลฟาเลสไม่รู้นะครับ
โอ้โหเป็นจังหวะที่ใครรู้ครับไม่มีใครรู้แน่นอนครับพี่เป็นผลิตโชคมาแน่ๆฮะ
โอ้โหเจ็บมากโอ้โหสกายยังเจ็บโอ้โหรีบแบบ Shadow Strike ออกเลยโอ้โดนทุบไปหนึ่งจังหวะโอ้โหเรียบร้อยได้ Dark Slayer
โดนเคาะไปก่อนไกลแต่สกายเกือบตายฮะ
นึกว่าจะมีคนตายเมื่อกี้โอ้โห
ด้วย คือสมัยก่อน Dark Slayer คือแบบใครได้นี่โอกาสชนะสูงมากนะเพราะว่ามันบวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โดนเคาะไปโดน โดนคองสะบัดหัวเนี่ยอาจจะตายได้เนี่ย
ยิ่งแบบเงินนำแบบนี้แล้วแบบมาได้
เลือดก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะนะ
damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่แบบโอ้โหโคตรโกงนะ
นี่ครับรวมพลังตีอะไรดีครับจะตีอะไรดีฮะตอนนี้
โอ้ โอ้แล้ว damage ที่เยอะกว่าครับเอาเอาไปเซอร์ดากอนต่อได้เลยครับถือว่าเดบิวต์มา ใช้ จังจังหวะเวลาได้ดีมากนะคืออัลฟาเรสเองก็ไม่รู้ตัวด้วยครับว่ากำลังจะเสีย Dark Slayer ครับแล้วเดบิวต์นี่กองโจรนะนะเป็นซุ้มกองโจรแล้วไปเก็บ Dark Slayer มาได้ครับตอนนี้นี่เพลงเรียกว่าคือเขินกันทันทีฮะ
โอ้แต่ถ้าทำอะไรไม่ได้ขึ้นมามันก็ไม่คุ้มอยู่ดีครับ
ผมว่ามันได้เงิน แล้วก็คือมันมันมันก็คุ้มไหมผมว่ามันก็คุ้มนะการเก็บ Dark Slayer นะครับ
น่ามี fight หรือเปล่าเนี่ยถ้าเดบิวต์เขานี่เขาก็น่าเรียก
มันยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วแล้วตัวเองได้ damage อยู่แล้วอย่างน้อยเนี่ยได้ในเรื่องของการดัน tower อยู่ละ
fight แหละ เพราะว่าป้อมนี่เพิ่งแตกไปป้อมเดียวเองนะ
แล้วคือถ้าเขาจะเข้ามาสู้เองเนี่ยมันก็สู้ยากมากขึ้นเพราะว่าเราได้ damage ที่บวกขึ้นมาดูครับป้อมฮะ
มาว่ะโอ้โหตีป้อมอย่างแรงแล้วก็ซิลนี่เป็นหนึ่งในตัวตีป้อมที่แรงมากนะตั้งแต่แบบ
ป้อมคอสเพย์ชัดๆนะ โอ้ไปอย่างไวเลยครับ
เอายังไงต่อโอ้โหนี่ไงครับปาครับเด็กชาโดก่อนครับ
มีถ้าถ้าได้ item สองชิ้นอ่ะ โอ้จะเข้าอย่างเดียวเลยก็คือถ้าได้เป็น Loki Curse กับอ่าแต่ก่อนมันจะเป็น
โอ้โหมาครับแต่ว่าเป็นกิจงานที่เป็นเนียนเก็บเอาเพื่อดากอนได้
item Apocalypse ใช่ป่ะที่มันไม่ทับกันอ่ะ ถ้าได้สองชิ้นนี้ตีป้อมแบบแรงมากอ่ะใช้
ว่าเรายืนเงียบแล้วนะ
มีเช็คน่าจะเกิดขึ้นนะ
skill แล้วตีป้อมอ่ะเพราะแต่ก่อนมันมันไม่ทับกันไง
นี่ไงใช้ตีหนึ่งทีสกาย
หลังจากใช้ skill เราก็แบบโอ้โหตีอย่างแรงเลย
กลางต่อเลยครับโอ้โหตอนนี้ได้
นี่
Dark
ยาวฮะ การ
แต่ตั้งแต่โดน nerf มาซิลก็หายหน้าหายตาไปเยอะเหมือนกัน
ส่งผลต่อในเรื่องของการ
เพราะมันเป็นไอเทมคู่กายนะอโพคาลิปกับโลกิเคิร์ด
กล้าเข้าเท่าไหร่เพราะ damage มันบวกเพิ่มไปอีกนะมันยิ่งทำให้น่ากลัวเข้าไปใหญ่นะครับสำหรับ
คือฝั่งอัลฟาเลสต้องแบบรอเล่นด้านในอย่างเดียว ก็บวกตอนที่แพ้แน่นอน อู้เดียวด้วยคารีเข้าไป เจ็บมากดิวี่ปั่นโอ้ยมาหลอดช็อกสวยมากโอ้ยเชี่ยใครไม่ได้ได้มาหลอดโอ้โอคิมิโอโอ้โหช็อกสวยมากทุกคนน่าจะจบเลยหรือเปล่าจังหวะนี้
แล้วป้อมแล้วคิดดัน
โอ้โหป้อมเมื่อกี้แบบช็อกแบบสวยมากนะ น่าจะจบเลยเนี่ย
แต่ป้อมเนี่ยไม่รอดแล้วครับ
โอ้เหลือชาโดคนเดียวนะ
ต่อห้าครับไม่มีใครเสีย
โอ้กระโดดเข้าไปจังหวะนี้เลียวโนอิคาริโอทุกอย่างอ่ะโอ้โหกระหน่ำใส่เลย แล้วก็ป้อมสมัยก่อนบางมากนะ แล้วก็จบลงไปนะเป็นทีมเดบิวต์นะที่ชนะนะ
เก็บเกมที่สองไปได้ครับ
ก็อย่างที่บอกแล้วว่านี่คือตอนที่ MONALIZA อยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะ อันนี้เผื่อใครไม่เชื่อนะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึงนี่คือแมตช์เดียวกันเลยแต่นี่คือในเกมที่สองนะเดี๋ยวเกมนี้ก็จะเอามาลงให้ดูอยู่นะว่าเออตอนที่กิตงายไปท้ากับ MONALIZA นั้นเป็นยังไงนะก็เนี่ยนะกอเลียสอันดับหนึ่งอันดับสี่อันดับห้าอันดับเจ็ดอันดับสิบสองคือแบบกอเลียสหมดเลยก็คือเป็น top เซิร์ฟหมดเลยนะในตอนนั้น ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบตำนานเก่าๆแบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไว้เจอกันคลิปเอ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย